สรุปตารางคะแนนฟุตบอลซาอุดิโปรเฟสชั่นแนลลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก อัปเดตประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง อัลนัสเซอร์แข่ง หก นัดยิงได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สอง มี สิบแปด คะแนน อันดับ สอง อัลทาวอร์ เอฟ ซี แข่ง หก นัดยิงได้ สิบหก เสีย สิบ มี สิบห้า คะแนน อันดับ สาม อัลฮิลาลแข่ง หก นัดยิงได้ สิบเจ็ด เสีย หก มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สี่ อัลคาดิซิยา เอฟ ซี แข่ง หก นัดยิงได้ สิบเอ็ด เสีย ห้า มี สิบสี่ คะแนน อันดับ ห้า อัลอาห์ลีแข่ง เจ็ด นัดยิงได้ เก้า เสีย ห้า มี สิบสาม คะแนน อันดับ หก นีโอมสปอร์ตสคลับแข่ง เจ็ด นัดยิงได้ สิบเอ็ด เสีย สิบ มี สิบสาม คะแนน อันดับ เจ็ด อัลคาลิกซาอินแฮด เอฟ ซี แข่ง หก นัดยิงได้ สิบสาม เสีย หก มี สิบ คะแนน อันดับ แปด อัลอิติฮัดแข่ง หก นัดยิงได้ สิบเอ็ด เสีย เก้า มี สิบ คะแนน อันดับ เก้า อัลโคลูดแข่ง เจ็ด นัดยิงได้ สิบสอง เสีย สิบเอ็ด มี เก้า คะแนน อันดับ สิบ อัลฟายา เอฟ ซี แข่ง หก นัดยิงได้ หก เสีย แปด มี แปด คะแนน อันดับ สิบเอ็ด อัลอิตติฟัก เอฟ ซี แข่ง หก นัดยิงได้ เจ็ด เสีย สิบสาม มี เจ็ด คะแนน อันดับ สิบสอง อัลริยาดแข่ง เจ็ด นัดยิงได้ แปด เสีย สิบหก มี เจ็ด คะแนน อันดับ สิบสาม อัลชาแบบแข่ง หก นัดยิงได้ ห้า เสีย แปด มี หก คะแนน อันดับ สิบสี่ อัลฮาเซม เอฟ ซี แข่ง หก นัดยิงได้ สาม เสีย เจ็ด มี ห้า คะแนน อันดับ สิบห้า อัลฟาเต้ เอฟ ซี แข่ง เจ็ด นัดยิงได้ เจ็ด เสีย สิบสี่ มี ห้า คะแนน อันดับ สิบหก ดามาคลับแข่ง เจ็ด นัดยิงได้ เจ็ด เสีย สิบหก มี สาม คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด อัลออกดูด เอฟ ซี แข่ง หก นัดยิงได้ หก เสีย สิบสี่ มี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบแปด อัลนัชมาแข่ง หก นัดยิงได้ สี่ เสีย สิบสี่ ยังไม่มีคะแนน
จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนซาอุดีโปรเฟสชั่นแนลลีกวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ